สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่เคารพรักนะครับ วันนี้เจริญรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ มีรถขุดเล็กเก่านอกมานำเสนอนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น Kobelco Sk60 รุ่น 8 เก่านอกยังไม่เคยใช้งานที่ไทยนะครับ สีเป็นสีรุ่น 10 นะครับผม นะครับรถมาสภาพนี้เลยสวยๆนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับยังไม่มีคู่ครองนะครับยังโสดอยู่นะครับ ขายอยู่นะครับผมราคานะครับ 570,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ เหมือนเดิมนะครับโปรเดิมๆเรานะครับรถสวยกิ๊กนะครับ รถใช้งานแล้ว 2,500 ชั่วโมงเองนะครับผมลูกค้านะครับ สภาพสวยจริงทุกจุดนะครับ เดี๋ยวรับชมรถภายนอกกันก่อนนะครับ ภายนอกประมาณนี้เลยนะครับ เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กลายไปปิ้งพร้อมเกียร์ยางนะครับผม เกียร์ยางใหม่ๆ ใบแท็กหนาๆนะครับ เดี๋ยวรับชมตัวรถกันก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ รถสภาพ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผม แต่มาเก็บสีเป็นสีรุ่น10ให้นะครับผม สีเดิมสวยอยู่นะครับ แต่ผมว่าสีรุ่น10สวยกว่านะครับ เขาเลยทำสีรุ่น10มาสวยๆเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วนะครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ดำนอกสว่างในนะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้านะครับ Kobelco Sk60 รุ่น 8 นะครับ เก่านอกยังไม่เคยใช้งานที่ไทยนะครับ ขายนะครับราคา 570,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ หรือสนใจโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0912425860 นะครับ เราอยู่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับห่างจากสภอโคกสูง 3 กิโลนะครับ ติดกับโรงพักเลยก็ได้นะครับผมลูกค้ามาปักหมุดสภอโคกสูงเลยนะครับหรือที่ว่าการอำเภอโคกสูงได้นะครับ อยู่ห่างจากผมประมาณ 3 โลนะครับ เดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์เอาไปรับนะครับ รถสวยๆอยู่นะครับ ผมใบมีดนะครับกิ๊กๆเลยเห็นไหม ลูกค้า สวยๆเฟรมสวยๆเลยเฟรมด้านในสวยๆนะครับ เฟรมด้านในหนาๆนะครับ ใบแท็กนะครับ ใบแท็กสีเดิมนะครับ ผมนี่ประมาณนี้เลยเป็นคมๆอยู่เลยนะครับ แต่เขาใส่เกียร์ยางมาให้ด้วยเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดินในปูนได้สบายนะครับทำงานหลายได้หลายหน้างานนะครับ เข้าในเมืองในซอยได้นะครับ สวยๆสวยๆเลยนะครับ นี่จิ๊ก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 นะครับ ดู sprocket นะครับ sprocket หนามาหนาบูโซ่ไม่มีแตกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ SK60 นะครับ ช่วงล่างดูใต้ท้องรถนะครับ ประมาณนี้เลยนะ จิ๊ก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 นะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ รุ่น 8 นะครับ แท้แท้นะครับ บูโซ่ไม่มีแตกนะครับหนามนะ sprocket หนามตัวเตอะนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ดู boom arm นะครับผม สวยๆเลยสลักแน่นทุกจุดนะครับ boom arm ไม่มีแตกไม่มีปะนะครับไม่มีโป๊สีนะครับ ประมาณนี้เลยครับผมสวยๆสวยๆมุงกีนะครับ5ฟันนะครับผม มุงกี5ฟัน นะครับ ประมาณนี้เลยครับ หัวลายไปปิ้งมาพร้อมนะครับผมลายเจาะเดินหัวเจาะเพิ่มได้นะครับ boom arm นะครับสวยๆ boom arm สวยๆนะครับ มาดูด้านบนรถนะครับ บนรถยังสวยอยู่นะครับ จิ๊กจิ๊กจิ๊กนะครับ มาดูพวกสายนะครับชุดสายนะครับ แพ control นะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับคันนี้นะครับแห้งทุกจุดนะครับแพ control แห้งๆเลยนะครับลูกค้า ไหลน้ำมันออกนะครับ ซูมให้ดูนะครับ แผแห้งๆครับผม ซื้อไปหายห่วงครับคันนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ SK 60-8 นะครับโทษที นี่นะฮะ Kobelco นะครับ ดูที่ห้องแผงนะครับ ผงแอร์สวยๆอยู่นะครับ ภายในยังสีเดิมนะครับภายในเดิมๆนะครับผม อยู่ครบหมดนะครับติ๊กเกอร์นะครับ สีเดิมสวยๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับลูกค้า เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ยันมาเหมือนเดิมนะครับ สีเดิมนะครับลูกค้าแห้งเลย นะครับประมาณนี้เลยแห้งๆเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายสตาร์ทจุ่มติดนะครับผม แห้งๆไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับไม่มีเยิ้มนะครับ ประมาณนี้เลยไม่มีไอนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ สวยๆสวยๆไม่มีน้ำมันซึมนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับลูกค้ามาดูภายในนะครับ ภายในสวยๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม หน้าปงหน้าปัดอยู่ครบหมดนะครับ ชุดภายในสวยนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ตอนสตาร์ทนะครับผม on สวิตช์นะครับ บึ้มนะครับ แน่นแน่น ไว้ตามมือครับผม ติดมาสวยๆสวยๆเลยนะครับ ลูกค้านะครับ ราคานะครับ570,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ พร้อมเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรได้นะครับที่เบอร์โทร 0912425860 นะครับ อีกรอบนะครับเบอร์โทรนะครับ 091 นะครับ 2425860 นะครับ รถเก่านอกยังไม่เคยใช้งานที่ไทยนะครับ SK60 นะครับ Kobelco SK60 รุ่น 8 สวยๆ กิ๊กๆ ตรงปกไม่มีหมกเม็ดนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคันต่อไปรีวิวคันนี้ครับผมแคทนะครับ คันนี้ก่อนนะครับ หรือลูกค้าสนใจวิดีโอคอลได้นะครับผมที่เบอร์โทรที่ ID Line นะครับ เข้าช่อง ID นะครับผมพิมพ์เบอร์โทรผมลงไปนะครับ ID 0912425860 นะครับ ช่อง ID จะเจอผมเลยเจริญรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ ใส่เสื้อเหลืองๆนั่งอยู่นะครับ ขายจริงส่งจริงครับ ไม่มีมิจฉาชีพนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ รถสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ ระบบดีไวนะครับ เต่ากระต่ายสมบูรณ์อุปกรณ์ใช้งานได้หมดทุกชิ้นนะครับ รถสภาพนี้หายากมากครับผมนะครับ ราคาไม่แพงนะครับบอกได้เลยว่าราคาไม่แพงกับรถที่ได้ไปนะครับ ภายในจิ๊กๆทุกจุดนะครับ ชุดสายใหม่ทุกเส้นนะครับคันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องสายเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ FC ที่ชมมาจนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม